บิ๊กป๋อมกระตุ้นฟุตซอล U19 สร้างประวัติศาสตร์แชมป์อาเซียน ข่าว 4 พฤศจิกายน 2025 7:56 น.บิ๊กป๋อม กระตุ้นฟุตซอล U19 สร้างประวัติศาสตร์แชมป์อาเซียน พร้อมกับการเผยแพร่ข่าวสำคัญในการสร้างความสนใจในหมู่ผู้ติดตาม พร้อมกับการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่จะเข้าร่วมการแข่งขันอาเซียน U19 Boys Futsal Championship 2025 บิ๊กป๋อม คุณอดิศักดิ์ เบ็ญจศิริวรรณ อุปนายกสบอลและประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาด เป็นประธานในการให้โอวาทและกล่าวต้อนรับน้องๆนักฟุตซอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่ห้องประชุมอาคาร FA Thailand เมื่อช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน 68 เกี่ยวกับทีมฟุตซอลชายรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีทีมชาติไทย เป็นทีมที่มีความสามารถในการแข่งขันอย่างมาก พร้อมกับการเป็นทีมที่มีความสามารถในการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆ ในการแข่งขันแชมป์อาเซียนทีมนี้จะเข้าร่วมการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศต่อไป ซึ่งจะเป็นการแข่งขันที่มีความสำคัญอย่างมาก บิ๊กป๋อม คุณอดิศักดิ์ เบ็ญจศิริวรรณ อุปนายกสบอลและประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติมว่า นี่คืออีกหนึ่งทีมชาติไทย ชุดประวัติศาสตร์ที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับอนาคต และรายการชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ที่จะเป็นชุด U16 และ U19 ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์ที่ยังไม่มีภูมิภาคไหนเลยจัดการแข่งขัน และเรามีความเชื่อมั่นว่าทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้จะก้าวไปสู่เป้าหมายด้วยการเป็นแชมป์ให้ได้ ด้านบุญเลิศ เจริญวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เราทำงานกันอย่างหนัก และทีมงานก็ได้มีการตามเทรนด์ฟุตซอล ซึ่งยุคนี้คือการเน้นไปที่เรื่องแมนทูแมนและที่สำคัญเราจะเน้นไปที่การใช้หลักการไทยแลนด์เวย์เพื่อให้เหมาะสมกับทีมชาติไทยมากที่สุด และเพื่อเป้าหมายสู่การลุ้นแชมป์ให้ได้ โปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชายชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2025 ปฏิทินวันอังคารที่ 23 ธันวาคม 2568 นาฬิกาปลุก 13 นาฬิกาชาวอินโดนีเซีย พบกัมพูชาชาวกัมพูชา นาฬิกาปลุก 15 นาฬิกา 30 นาทีชาวพม่า เมียนมาพบมาเลเซียชาวมาเลเซีย นาฬิกาปลุก 20 นาฬิกาไทย พบบรูไนชาวบรูไน ปฏิทินวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2568 นาฬิกาปลุก 13 นาฬิกาชาวพม่า เมียนมาพบอินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซีย นาฬิกาปลุก 15 นาฬิกา 30 นาทีชาวกัมพูชา กัมพูชาพบมาเลเซีย ชาวมาเลเซีย นาฬิกาปลุก 20 นาฬิกาชาวบรูไน บรูไนพบเวียดนาม ชาวเวียดนาม ปฏิทินวันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม 2568 นาฬิกาปลุก 13 นาฬิกา 15 นาทีชาวมาเลเซีย มาเลเซีย พบอินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซีย นาฬิกาปลุก 15 นาฬิกา 30 นาทีชาวกัมพูชา กัมพูชาพบเมียนมาชาวพม่า นาฬิกาปลุก 20 นาฬิกาชาวเวียดนาม เวียดนามพบไทยไทย ปฏิทินวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม 2568 นาฬิกาปลุก 16 นาฬิการอบรองชนะเลิศอันดับ 1 สาย B พบอันดับ 2 สาย A นาฬิกาปลุก 19 นาฬิการอบรองชนะเลิศอันดับ 1 สาย A พบอันดับ 2 สาย B ปฏิทินวันจันทร์ที่ 29 ธันวาคม 2568 นาฬิกาปลุก 13 นาฬิกานัดชิงอันดับ 3 นาฬิกาปลุก 19 นาฬิกานัดชิงชนะเลิศ ติดตามเนื้อหาดีๆ https://www.inus.co.th/ แบบนี้ได้ที่ Facebook https://www.facebook.com/inus.co.th Twitter https://twitter.com/inus YouTube https://www.youtube.com/c/inus_in TikTok https://www.tiktok.com/innew Line Official Account inus https://page.line.me/inus.